หากเมื่อชีวิตต้องดำเนินต่อไป ท่ามกลางโควิดร้ายที่กระจายอยู่รอบตัว จะมีสิ่งไหนให้ความมั่นใจ เรารอดชัวร์บอกได้เลยไม่ต้องกลัวเพราะเรามีวัคซีน ดังเช่นชีวิตวิธีมากมายบนท้องถนน หลากหลายผู้คนทั้งรถยนต์ทั้งคนเดินทาง จะมั่นใจได้แค่ไหน ชีวิตจะปลอดภัยทุกก้าวย่าง สิ่งที่เราไม่คาดหวังคืออุบัติภัย ถ้าหากเหตุเกิดขึ้นแล้วจะหวังพึ่งพาใคร ให้ทำพรบเอาไว้ คปภ.เขาแนะนำ
พรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถมีประโยชน์หลักง่ายๆให้จดจำคือการนำผู้บาดเจ็บเข้ารักษาช่วยเยียวยาหลังเกิดเหตุทันทีโดยยังไม่ต้องพิสูจน์ว่าใครถูกหรือผิดในตอนนี้กรณีได้รับบาดเจ็บรักษาสูงสุดไม่เกิน 30,000 ทุกที่เสียชีวิตอวัยวะทุพพลภาพถาวรรับไปก่อน 35,000 ในเบื้องต้นก็ยังดีสุดท้ายถ้ารักษากันยาวๆแล้วเกิดเหตุเศร้าเสียชีวิตลงไปก็ยังได้ค่ารักษาตามจริงที่จ่ายไปไม่เกิน 80,000 อีกทั้งมีค่าปลงศพเพื่อสมทบเป็นกำลังใจ 35,000 ก็ว่ากันไปค่าสินไหม 500,000 บาทที่สามารถจ่ายได้ให้ผู้ประสบภัยตามพรบ.
หากไม่เข้าใจ และยังมีข้อสงสัย ในรายละเอียดมากมายสอบถามไปที่คปภ.เบอร์ 1186 คปภ.ให้ไว ติดต่อง่ายสายด่วนคปภ.อย่าลืมทำพรบเอาไว้ เพื่อความมั่นใจอุ่นใจตลอดเวลา อย่าลืมต่ออายุประกันภัยจะได้สุขใจสบายใจตลอดกาลขอให้ทุกท่านใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัย หากไม่เข้าใจ และยังมีข้อสงสัย ในรายละเอียดมากมายสอบถามไปที่คปภ.เบอร์ 1186 คปภ.ให้ไว ติดต่อง่ายสายด่วนคปภ.อย่าลืมทำพ.ร.บ.เอาไว้ เพื่อความมั่นใจอุ่นใจตลอดเวลา อย่าลืมต่ออายุประกันภัยจะได้สุขใจสบายใจตลอดกาลขอให้ทุกท่านใช้รถใช้ถนน อย่างปลอดภัย
อย่าลืมทำและอย่าลืมต่ออายุประกันภัยรถนะคะ